สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมสัปดาห์นี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับเปามาลินนะฮะและสัปดาห์นี้นะครับผมเรามาต่อยอดจากในสัปดาห์ก่อนนะครับที่เรามาแนะนำนะฮะตัวหูฟังนะครับที่อยู่ในงบหลักร้อยบาทนะครับแต่ว่าคุณภาพเสียงดีนะฮะในรอบนี้นะครับก็จะมาแนะนำหลักพันบ้างนะครับเผื่อใครที่มี budget ที่สูงขึ้นนะครับก็มาลองดูในคลิปนี้ได้นะครับเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสามรุ่นด้วยกันนะฮะโดยจะแบ่งเป็นตัว HiFiMan นะครับ อาร์ อี สี่ร้อย นะครับผมตัว Final Audio นะครับ อี สองพัน แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Kinera บี ดี ศูนย์ศูนย์ห้า Pro นั่นเองนะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่าว่าสามรุ่นนี้เนี่ยแต่ละตัวจะมีความโดดเด่นอย่างไรพิเศษยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับเริ่มจากตัวที่ราคาถูกที่สุดก่อนแล้วกันนะฮะในคลิปนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะก็คือ HiFiMan นะครับในรุ่น อาร์ อี สี่ร้อย เอ นะครับที่เป็น A เพราะว่ารอบนี้เนี่ยนะครับมีไมโครโฟนมาให้ด้วยนี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาก่อนดีกว่านะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับหลายๆท่านนะที่ รู้จักร้านมั่นคงแกดเจิตมานะครับก็น่าจะทราบกันดีว่าแบรนด์ HiFiMan เนี่ยอยู่คู่กับร้านมั่นคงเนี่ยมาอย่างยาวนานมากนะครับนับสิบปีเลยนะครับซึ่งไอ้เจ้า อาร์ อี สี่ร้อย ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ขายมาอยู่เกือบเกือบสิบปีแล้วด้วยซ้ำนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่สินค้าหมดไปนะครับก็จะมีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่สอบถามกันเข้ามาว่าจะมีเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยมันคุ้มค่ามากๆนะฮะอ่ะมาดูหน้าตาเขาซะหน่อย นี่นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น อาร์ อี สี่ร้อย นะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชัน A นะครับก็คือมีไมโครโฟนนะครับที่ เป็นรีโมทคอนโทรลมาให้นะครับก็คือจะมีหนึ่งปุ่มนะครับก็สามารถที่จะแบบ play pause ได้นะครับรับสายวางสายได้ข้ามเพลงแล้วก็ย้อนเพลงได้นะฮะซึ่ง ตัว HiFiMan อาร์ อี สี่ร้อย ในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากเวอร์ชันปกตินะครับก็คือ ตัวสายเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับในรุ่นที่เป็น อาร์ อี สี่ร้อย ปกติเนี่ยนะครับตรงบริเวณสายตรงนี้เนี่ยช่วงตั้งแต่ wire splitter ลงมานะครับมันจะเป็นหุ้มผ้านะครับแต่ว่าในเวอร์ชั่นที่เป็นมีไมโครโฟนเนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้หุ้มผ้ามาให้นะครับซึ่งผมว่ามันก็โอเคนะเพราะว่าหลายท่านน่าจะทราบกันดีว่าตัว อาร์ อี สี่ร้อย เนี่ยบางทีใช้ไปนานๆใช่ไหมพวกผ้าอะไรพวกนี้มันก็จะเปื่อยนะครับแต่ว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยก็ไม่ต้องมีผ้าละนะครับก็มาแบบเป็นลักษณะแบบเดียวกันทั้งเส้นเลยนะฮะแน่นอนว่า อาร์ อี สี่ร้อย เนี่ยนะครับหลายท่านเนี่ยอาจจะเคยใช้งานผ่านหูผ่านตากันมาอยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาแนะนำสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้งานมาก่อนหรือไม่ได้รู้จักนะครับหรือว่าเพิ่งมาติดตามร้านมั่นคงนะฮะ อาร์ อี สี่ร้อย เนี่ยเป็นหูฟังที่ต้องบอกว่า ในยุคแรกๆนะครับที่ได้นำเข้ามาจำหน่ายเนี่ยเป็นตัวที่แบบกระแสร้อนแรงมากๆนะครับด้วยความที่ ตัวหูฟังเนี่ยนะครับตอนนั้นราคามันอยู่ประมาณพันปลายๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยราคามันลงมาแล้วนะครับจาก ถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแต่ว่าตอนนี้คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะซึ่งไอ้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยจริงๆมันก็ถือว่าเป็นช่วงราคาที่แบบหาซื้อไปใช้งานได้ง่ายอยู่แล้วนะครับในยุคนั้นเนี่ยถือว่าขายดีมากๆด้วยความที่น้ำเสียงของแบรนด์นี้นะครับเขามีเอกลักษณ์เป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือในเรื่องของความเป็นธรรมชาติและความพลิ้วไหวนั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นหูฟังที่สามารถฟังเพลง ใน หมวดหมู่ของ Audiophile นะครับหรือว่าพวกเพลง High Res อะไรต่างๆนะครับได้ดีมากๆนะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับโทนเสียงของเขาเนี่ยจะมาเป็นโทนที่แบบมีความโปร่งแล้วก็ให้เนื้อเสียงที่มีความ smooth มากๆนะฮะตัวย่านเสียงต่ำของเขาเนี่ยจะเป็นเบสที่ถือว่าเป็นเบสที่กระชับแล้วก็มี Impact แล้วก็มีหัวโน้ตที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเสียงร้องเนี่ยต้องบอกว่ามีความโดดเด่นมากๆก็คือเสียงร้องของเขาเนี่ยมันถ่ายทอดรายละเอียดต่างๆออกมาได้ดีมากสมจริงนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่ามันเกินราคาของตัวหูฟังไปเยอะทีเดียวนะครับเสียงร้องเขาเนี่ย ถ้าเกิดใครที่เคยใช้งานมาก่อนจะทราบดีว่าตำแหน่งของเสียงร้องเนี่ยนะครับมันจะหลุดออกจากชิ้นดนตรีรอบๆไปเลยนะครับแล้วก็ชิ้นดนตรีต่างๆเนี่ยนะครับไม่มีความเบลอหรือติดขุ่นเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยจะมีความสะอาดเนียนแล้วก็มีมิติที่ค่อนข้างดีนะฮะ เสียงแหลมเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นเสียงแหลมในสไตล์ที่มีความใสนะครับหรือว่าขอบเสียงเนี่ยมันจะไม่คมนะแรกๆนะครับตอนแกะกล่องออกมาอาจจะรู้สึกจัดจ้านนิดนึงนะแต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งหรือพ้น burn ไปแล้วเนี่ยนะฮะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเสียงแหลมที่มีความพลิ้วมากนะครับฟังได้เพลิดเพลินให้รายละเอียดที่สูงนะครับแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าใครที่มองหาหูฟังราคาแบบย่อมเยาวเอาไว้ใช้งานนะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการแบบฟังเพลงที่แบบจริงจังนะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับหรือใครที่เริ่มต้นที่จะมาเข้าสู่วงการหูฟังเนี่ยตัวนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถต่อยอดไปในรุ่นที่มันสูงขึ้นได้นะครับแต่ว่าในช่วงราคาแบบนี้เนี่ย ไอ อี สี่ร้อย เอ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าเล่นมากๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูในตัวต่อไปกันดีกว่านะครับในรุ่นต่อมาเนี่ยก็จะราคาสูงขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับก็คือจะเป็น Final Audio นะครับในรุ่น อี สองพัน นั่นเองนะฮะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราแนะนำตัว อี ห้าร้อย ไปนะครับต้องบอกว่า Final เนี่ย จริงๆนะถ้าถ้าเราเปรียบเทียบนะครับว่าถ้าจะเอาตัวหูฟัง ในช่วงราคาต่างๆนะครับ Final เนี่ยจะต้องติดโผมาด้วยอย่างแน่นอนเพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยนะฮะเขามีหูฟังในหลากหลายช่วงราคามากๆนะครับหลักร้อยหลักพันนะฮะไปยันแบบหลักหมื่นเลยนะครับเกือบแสนก็มีหลักแสนก็มีนะฮะเอาเป็นว่าในรอบนี้นะครับที่อยู่ในหมวดหมู่ของหูฟังราคาหลักพันเนี่ย เจ้า อี สองพัน ตัวนี้นะครับมันติดโผมาด้วยอย่างแน่นอนนะเพราะถ้าไม่หยิบมาเนี่ยจะต้องโดนแฟนๆ Final เนี่ยโกรธแน่นอนนะครับอ่ะมาดูหน้าตาเขาซะหน่อยนะฮะ นี่นะครับผม ดูผิวเผินเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้รู้สึกแตกต่างกับในรุ่น อี ห้าร้อย มากมายนักนะครับก็จะมาในรูปทรงเป็นเอ่อเป็นทรงกระสุนเหมือนกันนะครับแต่ว่าวัสดุจะมีความแตกต่างกันนะครับคือตัว อี ห้าร้อย เนี่ย body เขาจะเป็นเอ่อพลาสติกนะแต่ในรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นโลหะนะครับที่มันดูสวยงามขึ้นพรีเมียมขึ้นนะฮะสกรีนอะไรต่างๆก็ดูชัดเจนขึ้นนะตอน อี ห้าร้อย นี่คือแบบเป็นสกรีนสีดำมาแบบคือมองมองออกยากมากนะครับแต่ว่าตัว อี สองพัน เนี่ยก็มีความแตกต่างชัดเจนขึ้นนะฮะเนี่ยเห็นไหมแยกข้างออกได้ง่ายๆเลยนะครับซ้ายขวานะครับก็มีบอกเอาไว้แบบชัดเจนนะฮะ ส่วนตัวจุกก็ไม่ต้องห่วงครับก็เป็นจุกของ Final E-Type เช่นเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวจุกหูฟังเนี่ยเอาจริงๆแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนเลยเพราะว่าคุณภาพตัวจุกของแบรนด์นี้เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็ fitting นะครับ ตัวนี้นะฮะก็ยังเป็นหูฟังที่มาแบบไม่มี Control Talk นะคือแบรนด์ Final เนี่ยเขาก็จะมีแบบแยกรุ่นย่อยออกมานะบางรุ่นเขาก็จะมีเป็น Control Talk นะครับแต่ว่าตัว อี สองพัน อันนี้เนี่ยที่หยิบมาแนะนำวันนี้เนี่ยจะไม่มี Control Talk นะครับตัวนี้เนี่ยราคาของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็คือสูงขึ้นจากตัว HiFiMan ขึ้นมาอีกสามร้อยนะฮะใครที่มีงบอยู่ในช่วงพันกลางๆนะครับก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับคือด้วยความคุ้มค่าของเขานะครับอย่างที่เคยบอกไปว่าตัวจุกเนี่ยปกติสามคู่เนี่ยมันก็ห้าร้อยเก้าสิบแล้วนะครับก็ตีซะว่าตัวนี้เนี่ยหูฟังเนี่ย ราคาไม่ถึงไม่เกินพันแล้วกันนะแต่ว่าตัวจุกเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างครบนะฮะทีนี้ ในเรื่องของน้ำเสียงเนี่ยนะครับอย่างที่เคยบอกไปเลยว่าตัว Final เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ที่จูนเสียงมาในโทนที่แบบฟังง่ายนะครับมีความสุภาพนุ่มนวลนะครับในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจาก อาร์ อี สี่ร้อย ละนะครับ อาร์ อี สี่ร้อย เนี่ยถ้าใครที่ชอบแนว Audiophile นะครับฟังเพลงแบบเน้นรายละเอียดจริงจังมิติดีๆเสียงร้องเด่นๆนะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ฟังเพลงตลาดได้มากขึ้นนะครับ overall มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะก็คือจะเป็นตัวที่ให้เบสนะครับที่มี Impact ในช่วงต่ำนะครับมี Impact ที่แรงขึ้นนะครับพวกเสียงกลองเสียงเบสอะไรเงี้ยนะฮะจะฟังสนุกมากกว่าเดิมนะฮะ โดยที่ตัวเสียงนักร้องเนี่ยนะครับยังเป็นโทนที่มีความแบบอิ่มแล้วก็หนาอยู่นะครับเวลาฟังเพลงที่เป็นพวก vocal นะครับหรือว่าฟังเพลงอะคูสติกอะไรต่างๆเนี่ยที่เสียงร้องมันจะเด่นๆเนี่ยตัวเนี้ยเสียงร้องมันจะให้ความรู้สึกว่ามันดูอิ่มเอมมี image ที่ใหญ่นะครับแล้วก็มี โทนเสียงที่ฟังแล้วมันรู้สึกว่าเออเฮ้ยเสียงร้องมันดูฟูดีนะครับมันไม่ต้องเพ่งหารายละเอียดอะไรอย่างนี้นะฮะตัวนี้มันได้ยินชัดมากโดยเฉพาะ ในย่านเสียงแหลมด้วยนะครับเป็นแหลมที่มันฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันมีปลายเสียงที่มันจะใสแล้วก็มีแอบมีประกายให้ได้ยินอยู่เล็กๆนะครับทำให้มันมันรู้สึกว่าฟังสนุกนะครับเวลาที่เราไปฟังเพลงที่เป็นป๊อปร็อกนะฮะอ่าเคป๊อปอย่างนี้นะครับมันก็จะรู้สึกว่าเออเสียงเนี่ยมันจะมีความแบบ color นะครับถ้าเทียบกันกับตัว อาร์ อี สี่ร้อย เนี่ย อาร์ อี สี่ร้อย จะดูแบบเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับแต่ว่าในรุ่น อี สองพัน เนี่ยก็จะได้เรื่องของความ color เพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับเวลาฟังเพลงช้าเพลงเร็วอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะแยกแยะชิ้นดนตรีนะครับไม่ได้ดีเท่ากับตัว ไอ อี สี่ร้อย นะ แต่ว่าถ้าเรื่องของความสนุกความ overall ของเสียงเขาเนี่ยตัวนี้ถือว่าครบเครื่องมากๆนะครับ ใครที่ชอบฟังเพลงหลากหลายแนวนะ ไม่ได้จำกัดแค่ว่าเป็นแจ๊สเป็น audiophile อะไรอย่างเงี้ยตัว อี สองพัน เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่สามารถฟังเพลงได้ครบๆนะฮะ อ่ะมาต่อกันอีกรุ่นหนึ่งนะฮะรุ่นนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างและแตกต่างทั้งเรื่องรูปร่างหน้าตาราคาแล้วก็แนวเพลงเลยนะฮะนี่ตัวนี้นะครับก็คือตัว Kinera บี ดี ศูนย์ ศูนย์ ห้า Pro นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าตากันสักนิดหนึ่งนะฮะส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะขยับขึ้นมานะจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้รูปทรงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็คือจะเป็นทรงแบบ ไอ อี เอ็ม หรือ In-Ear Monitor นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย feeling การสวมใส่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบแนบใบหูเข้าไปนะครับมันจะให้ความรู้สึกที่กระชับหูกว่านะฮะไม่ได้เป็นทรงกระสุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของเอ่อการสวมใส่ที่แนบหูกว่าเดิมนะฮะตัวนี้จะมาพร้อมขั้วที่เป็นเอ่อ two pin นะครับซึ่งถ้าหากใครที่มีสายอัปเกรดนะครับก็สามารถเอามาถอดเปลี่ยนได้นะแต่จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าด้วยตัวหูฟังเองเนี่ยกับสายเดิมๆที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับตัวสายของเขาก็จะมาเป็นสไตล์แบบ in ear monitor นะครับก็คือจะเป็นสายถักนะครับแล้วก็เขาจะมีไมค์มาให้ด้วยนะครับมี control talk นะฮะก็คือตัวปุ่มเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับในในรุ่น อาร์ อี สี่ร้อย เอ นะครับของ HiFiMan ก็คือจะมีหนึ่งปุ่มนะ Play Pause ได้รับสายวางสายได้แล้วก็ข้ามย้อนเพลงนะครับผมตัวนี้ถัดลงมานะครับก็จะเป็นตัวสายที่ต้องบอกว่ามันก็จะหนาขึ้นนะครับแล้วก็มีความสวยงามแล้วก็ดูแบบถักได้แบบแน่นหนาดีนะครับตัวนี้แน่นอนว่าตัวนี้นะครับพอเราใส่แบบคล้องหูเนี่ยก็บางท่านอาจจะไม่ถนัดนะแต่ว่าถ้าใครที่คุ้นเคยกับระบบการสวมใส่แบบคล้องหูเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะติดอกติดใจนะครับเพราะว่าเวลาขยับเขยื้อนร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับขยับหัวไปมาอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยหลุดออกมาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่แบบต้องการ fitting ดีๆกระชับกระชับหน่อยนะฮะนี่เป็นไงสวยนะมีแบบมี glitter ด้วยนะเท่เลยนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับแล้วประวัติของ Kinera ในร้านมั่นคงแกดเจิตนี่ก็ขายมาร่วมสิบปีแล้วนะก็ถือว่ายาวนานนะครับอยู่มาหลังจาก HiFiMan นิดหน่อยเองนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้นะฮะจุดเด่นของเขานะครับก็จะเป็นตัว driver ที่มากกว่าในตัว Final กับตัว ไอ สี่ร้อย นะครับผมตัวนี้เนี่ย เขาจะเป็นสไตล์มอนิเตอร์นั่นเองนะครับ ก็คือน้ำเสียงของเขาเนี่ยจะมีความเข้มข้นกว่าจริงจังกว่านะครับ แล้วก็เนื้อเสียงจะหนากว่าทั้งสองรุ่นเลยนะฮะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์เพลงที่แบบฟังมันๆเลยนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบแนวร็อก เฮฟวี่เมทัล อี ดี เอ็ม นะ เพราะว่าเบสของตัวนี้นะจะเป็นเบสที่เป็นลูกใหญ่กว่าทั้งสองรุ่นที่ผ่านมานะครับ เบสลูกใหญ่ขึ้น แรงปะทะหนักแน่นขึ้น เสียงกระเดื่องแบบโอ้โหมาแบบปุ๊กปักเลยนะครับ ใครที่เป็นสายแบบ Heavy Metal แบบหรือ Speed Metal นะ ที่ชอบแบบฟังกระเดื่องแบบกระเดื่องคู่รัวๆเนี่ย ตัวนี้จะ Impact ดีมากนะฮะ ส่วนในเรื่องของขนาดเวทงเวทีอะไรต่างๆเนี่ย เอาจริงๆแล้วตัวนี้อาจจะไม่ได้กว้างอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันจะได้ในเรื่องของมิติที่แบบที่เป็นช่วงหน้าหลังเนี่ย ผมว่าทำออกมาได้ดีนะครับ การแยกแยะชิ้นดนตรีนะครับ ก็ถือว่ามีการแยกแยะที่ดี แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่อึดอัดนะครับ แม้ว่าย่านเสียงต่ำเขาจะเยอะก็ตามนะครับ แต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดการวางตำแหน่งทิศทางที่ลอยออกมาอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสมราคานะฮะ ส่วนในเรื่องของเสียงร้องนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเสียงร้องที่อาจจะรู้สึกว่ามันจะแอบพุ่งๆนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันดูแบบมีสีสันฟังสนุกอะไรอย่างนี้เวลาฟังเพลงเร็วๆนะครับ แต่ว่าเสียงร้องของเขาเนี่ยจะไม่ได้มาเป็นโทนแบบธรรมชาติเหมือน ไอ อี สี่ร้อย นะฮะ แล้วก็ไม่ได้เป็นโทนเอ่อ smooth นุ่มนวลอิ่มหวานเหมือนกับตัว อี สองพัน นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเสียงร้องที่ดุดันนะครับ เนื้อเสียงเนี่ยเขาจะเข้มข้นกว่านะครับ เวลาฟังพวกเพลงที่ พวกแนวร็อกร็อกหน่อยนะครับ อย่างพวก แนว grunge ก็ได้นะครับ พวกเนวาน่าอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าเสียงมันจะดูแบบมีความก้าวๆหน่อยนะครับ ฟังแล้วมันรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีนะฮะ ส่วนย่านเสียงแหลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแหลมที่ติด color เลยนะครับ ก็คือฟังสนุกเลยนะครับ speed เร็วชัดนะจะแจ้ง แล้วก็ให้โทนโดยรวมเนี่ยที่ฟังแล้วมันมีความจะ color ที่สุดเลยนะครับ ถ้าเทียบกับสองรุ่นที่ผ่านมาตัวนี้เนี่ยถือว่าเอาไว้ฟังมันโดยเฉพาะนะครับ หรือใครก็ตามนะครับที่อยากจะเอาไปเล่นเกมมือถืออะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้มันก็โอเคนะ เพราะว่าในเรื่องของการฟังเพลงก็ดีแล้วนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยมันก็ช่วยได้นะ เวลาที่เรา สวมใส่หูฟังอย่างเงี้ยมันก็จะได้เรื่องของ fitting ที่ดี แล้วก็มีมิติที่ดีมีไมค์ด้วยนะครับ เอาไปเล่นเกมได้พวก พับจี อะไรอย่างงี้นะครับ Free Fire ก็เล่น ยิงกันมันตะเลิดเปิดเปิงนะฮะสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าตัว Kinera บี ดี ศูนย์ ศูนย์ ห้า Pro ตัวนี้เนี่ยครับน่าจะตอบโจทย์กับการใช้งานของคุณแล้วก็แนะนำนะฮะให้เข้ามาทดลองฟังดู แต่ว่าแนะนำเผื่อไว้อีกนิดนึงแล้วกันนะ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าราคาย่อมเยาลงมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้หยิบมาเพราะว่าตัว demo ไม่อยู่นะครับ นั่นก็คือตัว เจ บี แอล Quantum ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับสายเล่นเกมเลยนะครับ ถ้าใครที่ชอบเล่นเกมแบบใส่หูฟังแบบไม่ต้องอุดหูเข้าไปเยอะมากนะครับ ตัวนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับ รูปร่างหน้าตาก็สวยด้วยนะครับ อ่ะมาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็จะมี สาม รุ่นด้วยกันนะครับในช่วงราคาหลักพันที่เอามาให้ชมกันวันนี้นะฮะก็คือนี่เลยนะฮะ HiFiMan นะครับ อาร์ อี สี่ร้อย เอ นะครับตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ให้รายละเอียดสูงนะครับตอบโจทย์การฟังเพลงแบบแนว Audiophile เน้น Vocal Jazz นะครับ Classical หรือว่าเพลงอะคูสติกต่างๆนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่แบบขึ้นหิ้งเลยนะฮะในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับเถิบขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะสำหรับสายที่ชอบอิ่มหวานนะครับเสียงร้องเนียนๆ smooth smooth เนี่ย Final Audio นะครับรุ่น อี สองพัน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็สายฟังมันนะครับร็อกเมทัล อี ดี เอ็ม นะครับเบสแน่นกระเดื่องรัวนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Kinera บี ดี ศูนย์ศูนย์ห้า Pro นะครับในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะทั้งสามรุ่นนะครับก็จะมีให้ทดลองฟังที่ร้านมั่นคงแกดเจ็ตนะครับผมแล้วก็รวมถึงมีสินค้าจำหน่ายนะครับผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับทางเว็บไซต์มั่นคงแกดเจ็ตนะครับแล้วก็ทาง Shopee มั่นคงแกดเจ็ตด้วยเช่นกันนะฮะเอาละครับผมทั้งหมดนี้นะครับคือแนะนำหูฟังในช่วงราคาหลักพันนะครับต่อยอดจากสัปดาห์ก่อนที่เป็นหลักร้อยนะเผื่อใครที่มีงบประมาณที่สูงขึ้นนะครับอยากจะเข้ามาลองฟังเทียบกับตัวหูฟังในราคาหลักร้อยก็สามารถเข้ามาทดลองเทียบกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับดูซิว่าจะเอาตัวไหนมาแนะนำให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ